ซุปใส่เห็ดซุปซุปใส่เส้นแซ่บๆมาดาม
เหรอ
ซุปใส่วุ้นเส้นพี่ต้อยแล้วก็แกะหอยนาใส่
เหรอโอ้ยออเดอร์ใหม่
เดี๋ยวจะมา
ซุปซุปยังไงใส่บักเส้นนะ
เออใส่วุ้นเส้น
โอ้ยบ่เคยกินดอกค่ะ
โอ้เดี๋ยวสิให้กินมึงใครเฮ็ดเป็นดอกนอกจากข่อยคนเดียวเท่านั้น
ต้มเสด็จน้ำเหรอ
นะ
ลวกเสด็จน้ำเหรอ
เคยเคยกินแต่ดิบๆอ่ะ
นี่เอาดิบๆนี่ ผักสับผักอันนี้ต้องใส่ดิบๆเนี่ย
ไหนไหน ยอดมันนะ
เออเนี่ย
เสม็ด
กินกับน้ำพริกกินกับอะไรก็อร่อย คนกินเป็นอุ้ยตัวนั้นอ่อนอ่อนค่ะแค่
พี่จ๋าชอบกินเหรอ
ชอบกินแล้วคอยสิเก็บไปสุปใส่เส้น
ใส่เส้นเนี่ยนะ
ใส่วุ้นเส้นอร่อยมากแล้วก็ใส่น้ำพริกปลาป่น แล้วก็ถ้ามีหอยจุ๊บหรือว่าหอยเชอรี่
หนูเคยกิน
ก็ก็เอาลงไปใส่แล้วก็ข่างัวใส่
แต่ดิบๆมัน นะ
ข้างงัวด้วย
คั่วงา
อืม
ไม่พี่
ต้นนู้นนะพี่จ๋านั่นน่ะ
ไม่พี่จ๋ามาก็มียอดเลยนะ
เออเนี่ยมันจะให้เรา
เออ ทุกวันมันไม่ออกใช่ไหม
มันจะให้เราไปกินว้าย
อืม อุ้ยนี่นี่นี่ แล้วดูตรงไหนคะยอดอ่อน
นี่ไงมันจะเป็นสีแดงๆเนี่ย
ๆอ๋อ
ถ้าถ้าถ้าใบแก่มันก็จะเขียวแต่ถ้า
อืม
เออ
ยอดที่กินได้มันจะออก
อืม
เหลืองๆแดงๆ
โอ้
อืม
เอาไปซุปไม่เคยกินเมื่อวานทำไมไม่ซุปให้กินล่ะ
ก็บุรู้ว่ามีเนาะ
เออ
โอ้ยเนาะ
ถ้าหัวมีโอ้ยมีปลาปน
อ้าวเหรอลาบ
ผู้ชายเก็บผักไม่มามันเลยมองไม่เห็น
แซ่บ
โอ้กินกับลาบปลาดุกก็แซ่บ
แม่นอุ๊ยข้อยก็ย้านว่ามันงู ตาข่อยแห้ง
ไม่ต้องกลัวหรอกงูไม่กัดหรอก
เว้ย ข่อยย้าน
พอจะจับไปกิน
ข่อยย้าน
<laughs>
นี่ ต้นนี้สวยสุดเลย
ป้า ดต้นนี้คือยัง
นี่เพิ่งจะแตกแตกยอดใหม่เต็มไปหมดเลยนี่แหละที่เขาเก็บไปขายเนี่ย
อุ้ย พี่
เออกำละสิบบาทอยู่ในตลาดเนี่ย
โอ้โห
เขาทำไปขาย
เหรอ
แต่แต่มันไม่ใช่ว่ากินเป็นทุกคนนะ
เออ
มันจะมีบางคนที่กินเป็น
โอ
คนที่เป็น้แบบลาวลาวนึกจะกินเป็น
โอ
แล้วพี่ต้อย
้
ใช
พี่ต้อยกิน่เป็นไหม
โอ้ยไม่ค่อยเป็นหรอกแต่เอามาหลายๆ
นั่นไงเห็นไหม
<laughs>
เอามาเยอะ
เออนั่นไง
เอามาหลายๆ
ถ้าไม่ใช่คนลาวแล้วกินไม่เป็นคนอีสาน นี่ยิ่ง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 เก็บยิ่งแตก
เก็บไปแล้วก็เอาไปกินด้วยนะคะ
กินกินได้เลยค่ะกินสดๆแบบ
กินดิ
ไม่ใช่เอาไปกินที่สัตหีบด้วยนะคะ
นี้เลย อ๋อ เดี๋ยวจะไปซุปแล้วจะถ่ายรูปมาให้ดูนะ
บอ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 ต้องส่งมาดอก
จะ เอาส่งมาให้เมือง
บอ
ว่ามันเป็นจังซี่รูปร่างหน้าตาเป็นจังซี
no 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 แล้วถ้าเขาอยากกินค่อยจะทำยังไงล่ะไม่ต้องส่งมาเลย
่ คอยกันส่งสูตรมาให้เจ้านะ
บอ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 
เออเดี๋ยวข่อยสิมาให้ได้กินซะนะ
โอเค
แต่ว่าข่อยมามันสิออกยอดบ่
<laughs> มันออกแบบนี้ทุกวันเลย
เว้ย สังเกตดูมันจะมียอดยอดสีสีชมพูแบบนี้กับยอดสีขาวขาวแบบนั้นอ่ะ
บ่
อืม
สเม็ดแดงกับสเม็ดขาว
นี่ นี่ไงมันไม่เอาพี่จ๋าเอามาเทียบกันดิ
อืม
มันยังไม่แก่ไง
อืม
อ้าว
เอา
มันกับบ้านได้แก่เนาะ
โอ้ย นี่นี่แซ่บ
เออ อร่อยนี่ไง
ยังไม่ได้กินเลยว่าแซ่บว่าซั่น
หอม
แซ่บดิ
กินแล้วสวย
เห็นไหมเนี่ยคนอีสานแท้
บ่แม่นคนอีสานเด้อค่ะ
เขารู้ที่เก็บด้วย
ทุกอย่างเป็นอาหารหมดพี่ต้อย
ใช่อีสานแท้รู้วิธีเก็บด้วยว่าไหน
นี
ทุกอย่างมองไป เอ่อแล้วทำไม โอ้โห ปลูกเยอะไปหมดเลย เก็บไปขายมาดาม ไปวางขายนี่ในตลาดเนี่ย ค่อยนี่ไปค่อยเห็นค่อยจะซื้อ
ขายแล้วเจ้าสิได้กินบ่
อืม
อ้าวก็ก็กินบ่พ่อมันพ่อกินเขาเอาไปขาย
เอาไว้ให้เจ้ากินนั่นแหละ
มันเหลือกินเราจึงเอาไปขาย อันนี้เขาเรียกว่าทำปลูก
เหลือเฟือ
เออ ปลูกผักอะไรนะ
นี่ผักบุ้งก็มี
นะเออผักบุ้งขาว
โอ้ยปลา
ผักบุ้งขาวต้อง
ใส่ปลาตัวนี้
ต้องเก็บไปผัด
ปลาอุ้ยมันมันมันว่ายกัน
ใส่มีปลาอยู่บ่ได้เบิ่งกันนะ
นู่นเต็มไปหมดเลย
มาผักบุ้งไหม ไม่เห็นมีปลาเลย
เดี๋ยวมันมา เดี๋ยวมันนี่นี่ขึ้นมาแล้ว
นี่แน
ปลานิลจะชอบเต็มไปหมดเลยนี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่
่ อืม
โอ๊ยปลานิลน้อย
ว้าวปลาดุก
เสร็จเรียบร้อยเห็นป่ะ
ปลาโธ่ยัดเข้าไปเลย
นั่น เดี๋ยวมันกลัว
กรึบ
มันรู้แล้วว่าคนกวนมันมันก็มันมันระวังมากเลยตอนนี้ มัน
เออ
ค่อยๆจอบ
นี่ค่ะค่ะ
ไว้ขาอ่อนนะเนี่ย
สูง
อืมหนูตัดหนูตัดออก
พี่จ้อย
ขาอ่อนแม่พี่พี่จ๋าหักเลยสองสามกิ่ง
อืม บอ มันมันจะจะบ่ได้หัวมันบ่แซ่บตอนในหัวนิดนึงติดขึ้นมา
ต้องต้องพรวนดินมันต้องเอาต้องเอาเอาแกบดำมาใส่
อืม
มันจะลงหัวสีขาวอู้พี่จ๋าเอานี้ก่อน
พี่ต้อยเห็น